ชอบบรรยากาศที่นี่มาก ชอบไอเดียในการจัดก็คือ ไม่พื้นที่ไม่เยอะ แต่สามารถที่จะทำให้ เอาพื้นที่หรือว่า ทรัพย์สินหรือว่าเอ่อ อาเซียงอสังหาริมทรัพย์ก็คือที่ที่ ที่ของ เราสามารถสร้างให้มันเป็นเงิน เป็นเม็ดเงินได้ อันนี้ก็ น่าจะไม่ถึง สองไร่ ถ้าถ้าตัวบริเวณในการทำ ที่มีทั้ง หน้า แล้วก็มีทั้ง เถียงนา ก็คือใช้เป็นที่ รับประทานอาหารเป็นสวนอาหาร ใช้ได้แต่ว่าบรรยากาศข้างหลังก็คือเป็นภูเขาอันนี้ก็คือ เป็นท้องนา ก็ถือว่าโอเคนะ หนึ่งหลักใช้ทรัพยากรภูมิประเทศให้มันเป็นประโยชน์ ที่ที่ที่ทำจริงๆนะไม่น่าจะเกินสองไร่ แต่ว่าก็ขุดสระแบบ โคกหนองนา ก็คือทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงมีต้นกล้วย ปลูกอันนี้ก็มีผักพาย ก็ใช้ทั้งปลูกข้าวก็ได้ นะ โดยใช้น้ำเป็นน้ำประปาให้หมุนเวียน หมุนเวียนในสวน นะครับ ก็น้ำก็ใช้เลี้ยงปลานะเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย โอเคนะ สวยใช้ได้อันนี้กล้วยผลิตภัณฑ์ ก็มาอยู่ที่ท่า อันนี้บ้านสวน เดี๋ยวไป อันนี้อันนี้ก็โอเคนะ หลังคามุงจาก พิกัดก็อยู่ระหว่างเส้นทางไป ชุมแพ ลมสัก สะพานก็ใช้ ไม้ อ่า ไม้ไม้ไม้เศษไม้เหลือ ทำ อันนี้ก็ปลูกตอนนี้ไม่ปลูกข้าวตอนนี้ปลูกถั่ว ข้าว ก็โอเคนะ ใช้สไตล์แบบบ้านๆก็คือด้านหน้าก็เป็นเป็นบ้านเป็นตัวบ้านพัก ส่วนเข้ามาด้านหลังก็คือเป็นที่ ที่นา อันนี้เป็นสระ อันนี้เป็นสระสระใหญ่นะสระใหญ่เลย สระลึกไม่ใช่สระใหญ่ <laughs> สระลึก เป็นสระในด้านเมื่อกี้ที่เราดูมาก็คือเป็นเป็นที่นา เป็นสระเลี้ยงปลาปล่อยปลา อันนี้ก็ทำ เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ สามารถเอาที่ของเราสร้างเป็นเงิน สร้างเม็ดเงินทำเม็ดเงินให้ได้นะ ไม่ใช่นะอันนี้เราเดี๋ยวพาขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบน นี่คือตอนตอนนี้คือขายบรรยากาศคราวนี้ บรรยากาศรอบๆนะ บรรยากาศ นี่ที่นาก็มี แล้วก็ข้างหลัง ด้านหลังนี่ก็จะเป็นเป็นด้านหน้าเป็นหน้าบ้าน ที่เฉพาะเป็นเป็นแนว ต้นกล้วย แนวต้นกล้วย เฉพาะ เป็นแนวต้นกล้วยนะ ก็น่าจะไม่เกินไม่เกินสองไร่ อ๋อกาแฟมาส่งแล้วนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปอีกอ๋อนั่น
เอากาแฟก่อนวะ
<laughs> กาแฟมาส่งอ่ะอันนี้มาด้านหน้าครับนี่ นั่น พอกินพอดี พอดีมาแต่ อ่า น้ำหนาว ก็เลย มาแวะ นะก็เห็นโอเค ใช้ได้ อันนี้ก็เป็นที่ เป็นเรื่องอย่างนะซุ่ม ซุ่มอ่าเป็นอาหารเช้าอาหาร แบบ เป็นจัดสวนแบบเออ แบบสวนอาหารนะสวนอาหาร นั่นก็เป็นด้านหน้านะ นั่นก็เป็นถนน ก็เลยเออเป็นไอเป็นไอเดียดีไอเดียดีก็ ถ้าใครอยากเอาไปทำหรือว่าอยากไป พิอ่า ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำนะ ในพื้นที่ของตัวเองก็อันนี้ก็ใช้ได้นะอันนี้ก็ใช้ได้ เยี่ยมเลย ก็อยู่ที่ไอเดียในการออกแบบในการทำของแต่ละคน อันนี้ก็คือตรงที่ยืนอยู่เป็นจุด ศูนย์กลาง ศูนย์กลางเลยนะอันนี้ปลานิ่นนะ ปลาทับทิมครับอ่ะโอเคกินกาแฟก่อนกันแล้วกัน